คุณประดิษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณประดิษฐ์นะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพหน่อยขึ้นภาพหน่อยขึ้นภาพ
จ้า
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เขาทำข้าวอยู่อะนะ
ฟาดข้าวใช่ไหมพี่หนอม
วันก่อนโทรมาวันนี้เช้านี้ก็โทรมา
จ้า
โอ
พจน์สุพ้จน์โพสีใช่ไหมสามีใช่ไหม
แม่นจ้ะแม่น
เห็นจะแมน
แมนจะแมนแปลว่าใช่
นี่ทำอะไรอยู่อะเนี่ยทำข้าวนี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไรอยู่ในคลิปเนี่ย
อ๋อตอนนั้นทำข้าวเก็บเกี่ยวนะจ้าจับเก็บเกี่ยวเมื่อกี้นี่แหละจ้า
โอ
อื้
นี่ตีข้าวแบบนี้เลยเหรอ
ม นวดข้าวนะ
จ้า
ไม่ได้ไปจ้างรถเกี่ยวเนาะ
ไอ้เกี่ยวเองจ้า
เกี่ยวเองแล้วก็แล้วคนตีอยู่นี่ใครอ่ะสามีเหรอ
ไอ้ประโพดโพดสีจ้ะที่ตีเขาอยู่นะ
สามีเนาะ
จ้า
แล้วเคยตีสามีไหมเราน่ะ
สามีจ้าสามี
เราไม่เคยตีเขานะ
<laughs> จ้า
<laughs> โอ้ยปลูกข้าวกี่ไร่อะเนี่ยปลูกข้าวกี่ไร่
ปลูกข้าว2 ไร่กว่าจ้ะ
แค่นั้นเหรอไม่ได้เยอะเหรอ
อันนี้ได้15 ถุงจ้ะ
15 ถุงถุงละกี่โลอ่ะ40-50
15 ถุง
โลได้ไหม ฮะถุงละกี่กิโล
จ้ะได้ 15 ถุง
ถุงละกี่กิโลอ่ะครับ
ไอ้ถุงละหาเอ้ยถุงละ30 กิโลเลยจ้ะ
30 กว่าโลได้กี่ถุงนะเมื่อกี้บอก
จ้า
15ถุงค่ะพี่หนอม
15 ถุงถุงละ 30 โลได้กี่โล
15
สามห้าสิบห้า
มี อ่า
หลายโลอยู่ด้วยเนี่ย
ที่2 ไร่เนาะปลูกข้าวอะไรครับเนี่ย
ปลูกข้าวไอ้ ไรเบอรี่ไอ้ข้าวไอ้ยังละพันธุ์ที่เขาเล่าแตกนะจ๊ะเล่าแตก
เหรอ
โหได้ 450กิโลกรัม
ค่ะ
450 กิโล 2 ไร่นะ
อืม
จ้ะ
นี่2 ไร่ก็ได้เงิน2,000แล้วสิจากรัฐบาลได้ยัง
โอ้ได้แล้วค่ะขอบคุณหลายๆเลยพ่อใหญ่อั่น รัฐบาลเท่านะจ๊ะ
อืม
ได้มาแล้วจ้า
ได้แล้วได้บัตรของเราได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ปีเนี้ย
ได้แล้ว
ได้4,000 กว่าจ้ะ
4,000กว่าได้ส่วนต่างด้วยค่าได้ข้าวไร่2
อืม
ไร่นี่ก็อีก2,000รวมแล้ว4,000กว่านะ
อืม
จ้า
เพราะเราทำไม่เยอะเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณพ่อใหญ่นายกหลายๆเด้อจ้ะเด้ออุ้ย ชาวไร่ชาวนาเพิ่นดีใจคือหยังตัว
ดีใจดีใจ
เห็นบ่
นี่ถ้าเรานี่ขนาดเราไม่ขายเรายังได้ตังค์เลยนะจาก
จ้ะ
อืม
รัฐบาลเนาะ อืมนี่ทำเองอ่ะนะก็ข้าวเราไม่เยอะก็ทำ
ใช่
จ้าจ้า
เองถ้า
ค่ะ
ทำเอง
ไปจ้างเขาเก็บเก็บหมดเลยใช่ไหมงั้นทำเองดีกว่านะคุณ
เอาไว้กินอืม
จ้า
สามีคุณสุพจน์เนี่ยแกก็ นะตีข้าว
ออกกำลังกายไปด้วยนะพี่หนอมเนาะ
เออ
จ้า
อากาศก็กำลังเย็นสบายใช่ไหมหนองบัวลำพูตอนเนี้ย
หาชมยาก
จ้าน้องมลพุทธสบายได้จ้า
อืม
อืมเป็นตาไปเที่ยวค่ะ
ทีนี้วันก่อนนะที่แกโทรมาวันนั้นน่ะโทรมาแล้วจะไปกู้เงินธกสแมนบอ
แม่นจ้าได้แล้วจ้า
อ่า แล้วก็ปรากฏว่าไปติดต่อที่สาขาท่าล้อใช่ไหมท่าล้อเปล่า ที่ไหนไม่ใช่ท่าล้อ
เออ
ติดต่อสาขาอะไรนะ
ไอที่ยังรอจ้ะยังรอยังรอ
ยางล้อนะ
ย่างรอ
แล้วตอนนั้นไปแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยติดต่อมาที่ทางรายการนะเราก็คุยกับท่านสมเกียรติท่านสมเกียรติประสานงานให้ได้แล้วบอ
จ้า จ้า ได้แล้วจ้า
ได้แล้ว
จ้าขอบคุณหลายๆ
โอ้ยสวดๆในเพิ่นได้ค่ะ
ได้จักหมื่นล่ะ ได้จักพันนะ
<chuckles>
ไอ้ได้จัก50,000นี่ล่ะหัวหน้า
โอ้โหได้ 50,000เอาไปเฮ็ดอีหยังน้อ
ปาด
จ้า เดี๋ยวสิเอามาขูดสระนี่ล่ะจักมาเลี้ยงเป็ดนี่มันปลูกพริกปลูกแตงเลยล่ะจ้า
อืม
อื
ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ
ม นะแล้วมีลูกไหมเนี่ย
อ๋อมีลูกสาวอยู่จ้าลูกสาวลูกสาวก็
มีลูกสาว
อืม
แต่งงานแล้วจ้า
อ๋อลูกสาวออกเรือนไปแล้ว
มีหลานอีกสองคน
อ่ามีลูก
โอ้ยเป็น
จ้า
มีหลาน
มีหลาน
คุณ
แล้ว
สาวสองคน
ยายแล้วสิเนี่ย
จ้า
อืม
<chuckles>
อยากได้เงินธกสจัก50,000
อืม
แล้วเอาอะไรไปจำนองเอาอะไรไปจำนอง
จ้า เอานสสามจ้า
นสสาม
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังเราอยู่เฮ้ยรายการเราช่วยให้กู้เงินธกสได้เฮ้ยขอมั่ง
จ้า
<laughs> คุณสมบัติอยู่ที่คุณสมบัติวันนั้นคุยกับ
เดี๋ยว ตรวจสอบคุณสมบัติด้วยนะคะ
คุณประดิษฐ์เนี่ยก็คุณสมบัติเขามีนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งสามีเขาเนี่ยเป็นลูกค้าธกสชั้นดีถูกไหม
ดีเยี่ยม
จ้าจ้าแม่น
ลูกค้าชั้นดีแล้วก็เขาก็มีสินทรัพย์ของเขาที่ไปจำนองก็เอาเงินมาจาก50,000นี่ได้เงินมาแล้วใช่ไหม50,000ได้แล้วป่ะ
อืม ค่ะ
ได้มาแล้วจ้าหัวหน้าได้มาแล้ว
ป๊า
เฮ้ยทำไมเร็วจังอ่ะ
ดคือไหวแท้ค่ะคือไหวแท้นอ
ประมาณไม่
ก็หัว
<chuckles>
เกิน
หน้าซอยหัวหน้า
ก็อย่างที่ว่า
ไม่เกิน 15วันนะเนี่ย
ซอยแนะนำ
โอ
ไม่เกิน 15
หัวหน้า
้
วันนะ
คุณสมบัติครบ
เออ
อืม
เดียวจ้ะ
ก็มาขุดบ่อจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ด้วยนะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะ
นะคะ ถาเบิงเด้อค่ะถา
ค่ะ
หาข้อมูลทาง
เบิง
ยังเหลือแต่แมคโครติด
YouTube นั่นก็ได้ ฮะ ว่า
มีแต่ไอ้แมคโครเขาติดต่อเขาแล้วก็สิมาให้อยู่จ้ะเขาว่าง
อืมมาคุสาเนาะ
เออ ขุดแล้วออกแบบ
เขาสิมาเขาบอก
นี่ออกแบบให้เป็นโคกหนองนานะ
อ่า
รู้จักโคกหนองนาบ่ รู้
เออฮู้จักอยู่จ้ะเห็นในทีวีเห็นอยู่
อืมนั่นแหละออกแบบอย่าไปขุดไว้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเกาะแปะแมะไว้ตรงกลางแล้วน้ำก็ไม่ถึงไหนนะขุดให้เป็นบ่อหลักแล้วก็มีคลองไส้ไก่เชื่อมโยงให้น้ำมันไปได้ทั้งแปลงนะ
อืม <chuckles> เออ อืม รอบ
อ่าจ้าจ้า
อยากได้ปลาเลี้ยงไหมอ่ะ
โอ้ยอยากได้อยู่หัวหน้า
อ่า
อยากได้
อยากได้ปลาเลี้ยงเดี๋ยวให้ฝนตกและมีน้ำลงบ่อเดี๋ยวขอปลาจากท่านรองบัญชากรมประมงไปปล่อยให้เอาไหม
ๆค่ะ
จ้า
เอาไหม
จ้าจ้า
เอางั้นนะให้ฝนตก
ได้ยินจ้ะ
ให้ฝนตกก่อนนะตอนนี้ไม่มีน้ำเนี่ยขุดไว้ก่อนใช่ไหม
จ้า
อืม
อืม
จ้าขุดไว้ก่อน
ขุดไว้ก่อน ไว้ฝนตกมีน้ำอยากได้ปลาพันปลาไปปล่อยติดต่อมานะ
จ้า
เอาละ
ค่ะ
ขอบคุณหลาย
<chuckles> ถ้าหากนะคะเนาะอ๋อ
จ้าขอบคุณหัวหน้าคือกันหลายๆ
ๆครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
อืม